สวัสดีพี่น้องครัวคุณหนุ่ยมาแล้วมาแล้วค่ะมื้อนี้เฮามาเฮ็ดโรงทานอยู่วัดถ้ำผาแดงค่ะ เอากระบับไก่มาเฮ็ดโรงทานเนาะค่ะมื้อนี้แถวยาวเหยียดเลยค่ะ พี่น้องอ๋อแถวยาวเหยียดเลยค่ะ
เฮ็ดจนบ่ทัน
แป๊บหนึ่งนะคะนู้นแถวเฮา เดี๋ยวนะจ้าเดี๋ยวจ้าไปแน่เลยจ้าไปแน่เลยแป๊บนึง สวัสดีนะจอย นะจอยสวัสดี เอฟ ซี นะจ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มื้อนี้เฮามาเฮ็ดโรงทานค่ะคนหลายค่ะค่ะพี่น้องอืม ค่ะ วันนี้ครัวคุณหนุ่ยเอามาแจกสี่ร้อยชิ้นค่ะ นี่
เหลือหลายบ่คุณ
เหลืออีกสี่ถุง นี่ค่ะ คนหลายค่ะค่ะพี่น้อง วัด ถ้ำผาแดงนิมิตรค่ะ อยู่อำเภอเขาสวนกวางจังหวัดขอนแก่นค่ะ พี่น้อง แถวยาวเหยียดเลยค่ะ ต่อคิวรอกะบับไก่เนาะ ค่ะแป๊บหนึ่งได้จ้า มาจากไสค่ะเนี่ย
มาจากคำบอนจ้ะ
คำบอนอยู่อำเภอเขาสวนกวางปะ
อยู่อำเภอน้ำพองจ้ะ
อำเภอน้ำพองอ๋อเดี๋ยวเด้อเดี๋ยว รอแป๊บหนึ่งเด้อค่ะอุ้ยอุ้ยรอแป๊บหนึ่งเด้อค่ะ นี่ค่ะกระบับไก่ของเรา คุณนะโรงโรงโรงทานมีประมาณร้อยกว่าล้านค่ะโรงทาน
โอ้ยเป็นพันๆเปลี่ยนกันเขา
เปลี่ยนกันเข่าค่ะ สลับกันเป็นพันๆค่ะ พี่น้องป้าดคนเป็นรวมหมื่นค่ะ พี่น้อง อ่อนซ่อนค่ะ นี่นี่
เปลี่ยนกันเขา
ซอยกันเฮ็ดค่ะ ได้บุญน้ำกันค่ะ พี่น้อง คุณอาป้าดเข้าไปเบิ่งกันเพิ่นแจกอีหยังอีกเนาะไปเบิ่งกันไปเบิ่งกัน เพิ่นแจกอีหยังค่ะ โอ้เพิ่นแจกอีหยัง
เปียกหอม แป้ง
อ๋อนี่แจกแป้ง ป้าด คุณอ่ะ คนเป็นหมื่นนะคะ คุณอ่ะโรงทานเป็นสลับเปลี่ยนมาเป็นร้อยร้อยโรงทานค่ะ เป็นพันๆเลยค่ะ พูดถึงว่าไม่ถึงร้อย เป็นพันๆเลยค่ะป้าด
ก็ให้เพิ่น
คุณอ่ะกระบับไก่เข้ากับมากค่ะ พี่น้อง เดี๋ยวนะคะแป๊บนึง เดี๋ยวแจกพร้อมกันเลยค่ะพันพันแม่พันแม่ พันแม่คุณฝน
พันแม่พันแม่
เออเจ้า นี่ค่ะ พันสวยๆคือคนเนอะ
บ่มั่นใจบ่กล้าพัน
มามา
แม่นอยู่ บ่มั่นใจ เสียหลอนๆไผว่าอยู่ได้เสียหยาเนาะ
เออ ได้ได้ได้ ไม่จะออกค้าง
เฮ็ดจังไดบัดนี้ข้างๆ
มาเลยมาเลย เออ นี่ค่ะ แถวห้องย่าหอยพุ่นค่ะพี่น้องโรงทานมีหลาย
ข้างไผนี่
ไป
เอาเลยไปจับมาพี่เลย
<laughs> ไม่ได้พอมือคนทานกับฮันค่ะพี่น้องนี่นี่คนทานกับฮันบ้านยังเกาะวนอยู่บ้านยังเกาะ
โคกใหญ่ค่ะ
บ้านยังเกาะ
โคกใหญ่
โคกใหญ่
โคกใหญ่ นิดพี่นิดมีหน้าที่ที่มาพี่เลย
บอจ้า บ้านโคกไง
ใช่ไหมล่ะบัดนี้
ไปเบิ่แล้วมีทหารแม่อันนี้
หมุน
อันนี้อัน
มันขั้นหน่อยเพื่อนหมุน
<laughs> เบิ่งมันพัน
นั่นล่ะพี่หนุ่ยได้ทำมาจะมาให้พี่หนุ่ยพันสิเนาะ มันแสบว่าแสบมันอยู่กับการพันพี่เด้
เออ เอาผู้ใดได้เป็นผู้โชคดีเอาเออนี่สวยอยู่นี่สวยอยู่นี่นี่สวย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 อันนี้สวย
โอ้ยกับเบิ่งคนพอนะ
เอาโบ
อันนี้ไม่
เดี๋ยวจะมาเปิด
เอาใจสี่ให้แน่พี่
เดี๋ยวจะมาเปิดสาขาเขาสวนกวางให้ไอโบขาย
อันนี้ไม่ได้มาใกล้ไม่ได้มาครับ
ให้ไอโบขาย
มาจากไสเนี่ย
เนาะอยู่เขาสวนกวางนี่เลย ใส่ใส่มายองเนสไปน่ะเพิ่นใส่มายองเนสไป
ยังยังยัง
ให้อยู่ข้างล่าง
ใส่อยู่ข้างล่างบ่ ปาด
ร้อย งามๆด้วยค่ะ
พี่น้อง บารมี หลวงพ่อค่ะ คุณอ่ะเจดี เจดีอยู่คุณค่ะ นะเดี๋ยวพวกคุณหน่อยจะเบิ้งให้เบิ้งโรงทานสุดลูหูลูตาเลยค่ะพี่น้อง พูนพูนอ่ะ คนเป็นหมื่นค่ะ มากกว่าหมื่นค่ะพี่น้องพูนอ่ะ ขอได้ไหมคะ
เอาเลยจ้าเอาเลย กาแฟ
นี่ค่ะชา
มีโกโก้
โอ้มีกาแฟด้วยขอกาแฟไปให้ ค่ะค่ะขอโทษค่ะ
เลยนะจ๊ะ
เดี๋ยวได้ขอบคุณนะคะ
ประกาศไปยังรถป้ายทะเบียน ห้าแปดหนึ่งเจ็ดอุดรกรุณาเคลื่อนรถให้หน่อย ห้าแปดหนึ่งเจ็ดอุดรกรุณาเคลื่อนรถให้หน่อย
ทั่วทั่วทุกสารทิศของภาคอีสานค่ะพี่น้อง
คนที่ติดตามองค์พ่อแม่ครูบาอาจารย์มานะครับนะ
ค่ะแป๊บหนึ่งเด้อค่ะแป๊บหนึ่งเด้อไปแน่เอาเลยคุณ
คนขับรถติดตามองค์พ่อแม่อาจารย์มาแต่แม่กรุณา
คุณ อ่ะ
กินแล้วเนาะ
เจริญพรจากตรง ด้านข้างของคณะสงฆ์ที่องค์กรผลิตท่านนั่งรับศรัทธาญาติโยมอยู่ จะมีพระเจ้าหน้าที่คอยแลกใบปรนาถวายตรงนี้ให้คนขับรถนะแลกใบปรนาได้ตรงที่ ข้างฝั่งข้างหันหน้าเข้าขวามือของหลวงตา จะอยู่ฝั่งทางด้านขวามือจะมีเจ้าหน้าที่คอยประจำอยู่
เจ้าไปเอาใส่
ในการรับแลกใบปรนา นิมนต์ได้นะครับ
อ้าวคือตัวหนาโบ มาขายกับบับนะ
ให้ลูกศิษย์ลูกหานำมาแลกได้
<laughs>
ประกาศอีกครั้งหนึ่งรถป้ายทะเบียนห้าแปดหนึ่งเจ็ด
เอาไทย ไทยหน้าแน่น่าจะลงเฟซเลยเร็ว
ห้าแปดหนึ่งเจ็ดอุดรกรุณาเคลื่อนรถให้หน่อย
โบเอาเอาเอามาให้แล้วไทยให้
อาตมาก็ไปเรื่องดอกจะห่อใส่กระตาของ
ข้าวม้วนกะบับไก่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาเอาเอาของน้องโบ
ไทยหลายที่เขากำลัง
มึง
บ้าน
แบ่งกันกินแบ่งกันกิน
มึงลงมึงลงไล่ให้ได้เด้อ
บ่อายไทยกรุงเทพอายไทยเจ้าของนี่ละกระตาใหญ่โตเขาที่เป็นพิเศษ
ไม่ได้ไทย ลงไล่สิอย่างก่อน เออไทยอีกลงไล่ให้ยายพรเบิ่งไง
แจกแจกจ่ายกันซึ่งกันและกัน ตักขอรับประทานให้อิ่มหนำสำราญครอบครัว
เอออันนั้นก็เจ้าภาพร่วมคือกัน
รู้สึกว่าโยมจะมีจดวันพระนิมิตห้าร้อยเจ็ดหรือเปล่าไม่แน่รอ ไม่ได้จดวันนะแต่ให้โยมนั่งนั่งแค่นั้น
เหลืออีกนั่น
นั่งรอได้นั่งรอได้
สามสองถุง
รอรอโยมไม่ได้แสดงตัว
สอง สองถุง
เอาไว้เจ้าภาพไป
สองบาทก็ช่วย
เอาเจ้าภาพถุงหนึ่งเลยเนาะเจ้าภาพเอาสามสิบชิ้นมั้ยเออเออจบเลย
เอาเฮ็ดสามแถวเลยค่ะ ที่กันไว้เลย
จะได้แบ่งแบ่งไปฐานะ แล้วลูกอ่ะลูกกินไป
นี่นะไก่ตัว
ลูกลูกไส้กินไป เออเอาไปให้เลยนั่น
เดี๋ยวถุงหนึงนะ
เออ
เบิด
จ้า
ฮะ
โอ้แถวยาวเลย
คือไอ้นี่กระดาษตรงนี้
เด็กๆก็มารอค่ะเด็กๆคุณนะเด็กหน่อย
อันนี้บ่ ไม่บ่ไม่ใกล้หน่อย ไปเลย ฮะ ยังไง ที่กัน อัน นี่แหละคันคันคันเฮ็ดท่านมันจะเป็นสี่แหละ ใกล้สิ เออสองมัน เอาไม่ยังนี่ไปเลย เออถ้าไกลๆ